สวัสดีครับ ผมนาย Hafis Madputeh นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลบพื้นหลังรูปภาพนะครับ ครับผมขั้นตอนแรกให้เรากดไปที่หน้ากระดาษว่างนะครับ แล้วก็ให้เราเลือกไปที่รูปภาพ แล้วก็ให้เรา search หารูปภาพที่เราต้องการเลยนะครับ ผมเลือกเป็นกีตาร์นะครับผม ให้เรากด enter แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการได้เลยนะครับ ผมจะเลือกเป็นรูปนี้นะครับ แล้วก็กดแทรกนะครับผม เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ พอมาหน้านี้ให้เรากดที่เอาพื้นหลังออกนะครับ แล้วก็ถ้ารูปมันยังลบไม่หมดให้เรากดที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็จัดการให้รูปมันเข้าที่นะครับ นี่นะครับ พอเราได้แบบนี้แล้วให้เรานะครับผมมาตกแต่งส่วนที่เหลือนะครับ ที่มันยังว่างอยู่ ให้มันดูละเอียดขึ้นกว่าเดิมนะครับ ครับพอเราได้แบบนี้ให้เรากดยืนยันเลยนะครับ เราก็จะได้รูปแบบนี้ให้เราเลือกที่ Effect นะครับผมแล้วก็เลือกตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ แล้วต่อมาให้เราเลือกไปที่รูปแบบของรูปภาพนะครับ ให้เราเลือกตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ